จะบอกว่าวันทั้งวันอ่ะหน่อยก็จะแบบวนเวียนกันไป วันนี้ก็ชงชาไทยใส่แก้วนี้ไว้เต็มแก้วบางวันก็นมชมพูบางวันก็ชาเขียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันทำให้เราอิ่มแล้วก็ไม่หิวจุกจิกไม่หิวของหวานในระหว่างวันค่ะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะมันอร่อยมากๆเลยหลายๆคนบอกว่าไม่อยากจะลองชาไทยหรือว่าน้ำหวานลดน้ำหนักหรือน้ำหวานควบคุมน้ำตาลอะไรพวกนี้ค่ะเพราะกลัวไม่อร่อยแต่เราอยากจะให้ลองของแบรนด์ pananchita เลยนะคะว่ารสชาติเนี่ย original มากๆแบบชาไทยก็เหมือนชาไทยรถเข็นแล้วก็นมชมพูก็เหมือนแบบเอ่อออกแนวแบบ ออกแนวแบบนมชมพูจริงๆอ่ะไม่ปลอมอ่ะทุกคนมัทฉะก็คือไม่ปลอมคือไม่มีอะไรปลอมเลย ทุกอย่างคือแบบอร่อยมากๆจริงๆนะคะเราอยากให้ทุกคนลองแล้วที่สำคัญนะสามกล่องราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นหนึ่งซองให้พลังงานแค่แบบ หกสิบ แคลอ่ะแล้วเราไปกินข้างนอกอ่ะแก้วหนึ่งอ่ะสามร้อย สี่ร้อย แคลซึมมันคือมันอ้วนไงอันนี้นะมี L-Carnitine ช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินด้วย แล้วก็มีสารสกัดต่างๆ ที่ช่วยทำให้เราคุมหิวอิ่มนานคือดีมากๆดีสุดๆนะคะณวันนี้เรามีทางเลือกเยอะมากมายที่ทำให้สุขภาพเราดี เรามาเลือกทางเลือกที่ทำให้แบบว่าเราได้อยู่ยาวๆ อายุยืนยาวดีกว่าไหม